เคยสงสัยไหมครับว่า เรื่องราวสงครามเมื่อ 2,500 ปีที่แล้วเนี่ยจะยังสอนอะไรเราในยุคปัจจุบันได้บ้าง คำตอบทั้งหมดซ่อนอยู่ในสงครามเพโลพอนิเซียนครับ นี่คือการปะทะกันครั้งยิ่งใหญ่ของสองมหาอำนาจแห่งโลกกรีกโบราณ ที่ไม่ใช่แค่นิยายปรัมปรานะครับ แต่มันคือกรณีศึกษาชั้นยอดที่วิทยาลัยการทหารทั่วโลก ยังคงหยิบยกมาวิเคราะห์กันจนถึงทุกวันนี้เลย
ทิวซิดิดีส นักประวัติศาสตร์ผู้บันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้ เคยกล่าวคำพูดที่เท่มากๆเลยครับว่า คนรุ่นหลังจะพิศวงในตัวเรา เช่นเดียวกับที่คนยุคนี้พิศวงในตัวเรา คือแค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่แล้วใช่ไหมครับ พวกเขารู้ตัวดีเลยว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะกลายเป็นตำนานที่โลกต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน
แต่เรื่องที่น่าเหลือเชื่อก็คือ จุดเริ่มต้นของมหาสงครามที่นองเลือดครั้งนี้ กลับมาจากชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวกรีกเองครับ คือหลังจากที่นครรัฐต่างๆ เนี่ยรวมพลังกันเอาชนะจักรวรรดิเปอร์เซียอันเกรียงไกรได้สำเร็จ แต่แทนที่ทุกอย่างจะสงบสุขใช่ไหมครับ กลับกลายเป็นว่าชัยชนะครั้งนั้นนั่นแหละ ที่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความแตกแยกเอาไว้ จนนำไปสู่สงครามระหว่างพวกเดียวกันเองที่มันโหดร้ายยิ่งกว่าเดิมเสียอีก
พอสงครามกับเปอร์เซียจบลงปุ๊บ เอเธนส์นี่คือได้หน้าได้ตำแหน่งพระเอกไปเต็มๆเลยครับ ในปี 478 ก่อนคริสตกาล พวกเขาก็เลยเป็นแกนนำตั้งกลุ่มที่เรียกว่าสันนิบาตดีเลียนขึ้นมา ฉากหน้าเนี่ยก็บอกว่าเป็นพันธมิตรไว้ป้องกันภัยคุกคามในอนาคต แต่เบื้องหลังกำแพงสวยหรูอันนี้แหละครับอำนาจของเอเธนส์ก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แบบเงียบๆ
แล้วเอเธนส์ทำยังไงล่ะครับ ก็ใช้จุดแข็งของตัวเองเลย คือกองทัพเรือที่ไม่มีใครสู้ได้ กับเงินทุนมหาศาลของสันนิบาตค่อยๆ เปลี่ยนสถานะตัวเองจากหัวหน้ากลุ่ม กลายเป็นเจ้าพ่อไปซะงั้น จุดเปลี่ยนที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ การย้ายคลังสมบัติของสันนิบาตทั้งหมดมาไว้ที่เอเธนส์โอ้โห ทีนี้เงินส่วนรวมก็กลายเป็นเงินส่วนตัวไปเลยสิครับ ใช้สร้างความยิ่งใหญ่ให้เอเธนส์อย่างเดียว จนในที่สุด สันนิบาตที่เคยบอกว่าเท่าเทียมกัน ก็กลายสภาพเป็นจักรวรรดิเอเธนส์โดยสมบูรณ์
เอาล่ะครับ มาถึงคู่เอกของเรื่องนี้กันแล้ว มุมน้ำเงินเอเธนส์และมุมแดงสปาร์ตาสองมหาอำนาจที่ต้องบอกว่าแตกต่างกันคนละขั้วอย่างสิ้นเชิงในทุกมิติ และโชคชะตาก็กำลังจะลากทั้งสองมาเจอกันในสนามรบ ที่จะตัดสินอนาคตของโลกกรีกไปตลอดกาล
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ฝั่งเอเธนส์เนี่ยเป็นจักรวรรดิทางทะเลที่ร่ำรวยสุดๆ ปกครองแบบประชาธิปไตย สังคมเปิดกว้าง ชอบค้าขาย เป็น feel แบบเมืองท่าสากลเลย ตัดภาพมาที่สปาร์ตา โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ อันนั้นคือรัฐทหารเต็มรูปแบบ ปกครองโดยคนกลุ่มน้อย สังคมปิด ทุกอย่างในชีวิตคืออุทิศให้กับการรบและการทหารเท่านั้น คือมันเป็นสองวิถีชีวิตที่อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้จริง ๆ
และความแตกต่างนี้มันก็สะท้อนออกมาในสนามรบอย่างชัดเจนเลยครับ เอเธนส์เนี่ยเป็นราชินีแห่งท้องทะเล กองเรือของพวกเขานี่คือไร้เทียมทาน ส่วนสปาร์ตาก็คือเจ้าแห่งพื้นดิน ด้วยกองทัพบกที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกกรีกเหมือนกัน
แล้วต้องย้ำอีกทีว่า นี่ไม่ใช่สงครามระหว่างเมืองแค่สองเมืองนะ แต่มันคือการแบ่งขั้วอำนาจครั้งใหญ่ ที่ลากเอาโลกกรีกทั้งใบเข้ามาเกี่ยวด้วย ฝั่งเอเธนส์มีพันธมิตรในเครือข่ายเกือบ 250 แห่ง ส่วนสปาร์ตาก็มีกลุ่มของตัวเองที่เรียกว่าสันนิบาตเพโลพอนิเซียน มันคือสงครามโลกฉบับกรีกโบราณดีๆ นี่เองครับ
ทีนี้พอมหาอำนาจทางทะเลต้องมาเกยกับมหาอำนาจทางบก มันก็เลยเกิดปัญหาคลาสสิกที่เขาเรียกกันว่าปัญหาปลาวาฬกับช้างขึ้นมา คือปลาวาฬที่เก่งที่สุดในน้ำจะไปสู้กับช้างที่เก่งที่สุดบนบกได้ยังไง แล้วช้างจะลงไปกระทืบปลาวาฬในทะเลได้หรือเปล่า มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือโจทย์ที่ยากที่สุดของสงครามครั้งนี้เลย แต่ทางฝั่งเอเธนส์ครับ มีคนคนหนึ่งที่คิดว่า เฮ้ย เขามีคำตอบนะ คนคนนั้นก็คือเพริคลีสผู้นำที่ฉลาดเป็นกรดของเอเธนส์ที่วางแผนการรบสุดแยบยลขึ้นมา เพื่อจะทำให้ปลาวาฬสามารถเอาชนะช้างได้ ในเกมที่ดูเหมือนจะไม่มีทางชนะเลย แผนของเพริคลีสเนี่ย ฟังดูเหมือนง่ายๆ แต่โคตรจะลึกซึ้งเลยครับ มีแค่ 3 ข้อ 1. อพยพ คือทิ้งพื้นที่นอกเมืองไปเลย แล้วเอาประชาชนทั้งหมดเข้ามาหลบอยู่ในกำแพงเมืองที่แข็งแกร่ง 2. หลีกเลี่ยง คือไม่ว่าสปาร์ตาจะมาท้าตีท้าต่อยยั่วยุยังไงหน้ากำแพง ห้าม ห้ามออกไปรบด้วยเด็ดขาด และ 3. ครอบงำก็คือใช้กองเรือของเราที่เป็นเจ้าสมุทรเนี่ยแหละ คอยคุมทะเลไว้ ไปป้องชายฝั่งศัตรูแล้วก็หาเสบียงกลับมาเลี้ยงคนในเมือง นี่คือกลยุทธ์ที่ล้ำยุคสุดๆ ในสมัยนั้นเลยนะครับ เป้าหมายเนี่ยไม่ได้จะไปรบให้ชนะแบบเผด็จศึก แต่เป็นการทำสงครามบั่นทอน พูดง่ายๆก็คือทำให้กองทัพบกสุดแกร่งของสปาร์ตาเนี่ยกลายเป็นของไร้ค่าทำอะไรเอเธนส์ไม่ได้ แล้วก็ค่อยๆ ใช้กองเรือบีบไปเรื่อยๆ จนกว่าสปาร์ตาจะทนไม่ไหวแล้วขอยอมแพ้ไปเอง
แผนของเพริคลีสฟังดู perfect มากใช่ไหมครับ แต่ก็นั่นแหละครับ โชคชะตามักจะเล่นตลกเสมอ เพราะศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของเอเธนส์กลับไม่ใช่กองทัพสปาร์ตาที่อยู่หน้ากำแพง แต่เป็นศัตรูที่มองไม่เห็น ที่กำลังจะทำลายทุกอย่างให้พังพินาศ
พอสงครามเริ่มปีแรก ทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนเป๊ะๆเลยครับ แต่พอเข้าสู่ปีที่ 2 เท่านั้นแหละ หายนะก็มาเยือน เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ขึ้นในเมืองเอเธนส์ที่อัดแน่นไปด้วยผู้คน แล้วที่เลวร้ายที่สุดก็คือ 1 ปีต่อมาเพริคลีส คนที่เป็นทั้งหัวใจและมันสมองของแผนการทั้งหมด ก็เสียชีวิตเพราะโรคระบาดนี้เอง
พอไม่มีเพริคลีสเท่านั้นแหละครับ เอเธนส์ก็เหมือนเรือที่ขาดหางเสือเลย การเมืองภายในก็แตกเป็นเสี่ยงๆ พวกนักการเมืองก็เถียงกัน ฝ่ายหนึ่งจะเอาสันติภาพ อีกฝ่ายจะรบให้แตกหักไปเลย วินัยในยุทธศาสตร์ที่เพริคลิสวางไว้หายเกลี้ยงครับ สุดท้ายสงครามก็เลยยืดเยื้อนองเลือดไปอีกเป็น10 10 ปี
แล้วจากโศกนาฏกรรมที่ทั้งยาวนานและโหดร้ายครั้งนี้ มันสอนอะไรเราได้บ้าง ทำไมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ 2,500 ปีก่อน ถึงยังคงเป็นบทเรียนที่สำคัญมาก ๆสำหรับโลกในยุคปัจจุบัน
ที่เราได้รู้เรื่องราวทั้งหมดอย่างละเอียดขนาดนี้ ก็ต้องขอบคุณชายที่ชื่อว่าทิวซิดิดีสครับ เขาเคยเป็นนายพลของเอเธนส์นะ แต่ว่ารบแพ้จนโดนเนรเทศ แต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีครับ เพราะช่วงที่ถูกเนรเทศนี่แหละ เขาได้ใช้เวลาทั้งหมด บันทึกประวัติศาสตร์สงครามครั้งนี้เอาไว้ แบบเจาะลึก วิเคราะห์สาเหตุและผลลัพธ์ จนได้รับการยกย่องให้เป็น บิดาแห่งประวัติศาสตร์เชิงวิเคราะห์เลยทีเดียว
และจากบันทึกของเขานี่เองครับ ที่ทำให้เราได้เห็นสัจธรรมหลาย ๆ อย่าง ที่มันยังคงเป็นจริงอยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นความยากของการทำสงครามที่ยืดเยื้อ การปะทะกันของระบอบประชาธิปไตยกับเผด็จการ ปัญหาคลาสสิกระหว่างมหาอำนาจทางบกกับทางทะเล ความสำคัญสุด ๆ ของพันธมิตร และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการสร้างสันติภาพที่แท้จริงหลังสงครามจบ มันยากเย็นแค่ไหน
สุดท้ายแล้วสงครามครั้งนี้ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในการปะทะกันของเหล่ายักษ์ใหญ่ ชัยชนะที่เด็ดขาดและแท้จริงนั้น มันมีอยู่จริง หรือเป็นแค่ภาพลวงตากันแน่